สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพันพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระสองพระนะครับ พูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคยก็วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องนะครับเป็นกุมารทองหลวงพ่อกวยนะครับเนาะ ที่นะครับเนื้อหาโซนเนี้ยนะครับผมถือว่าแท้ดูง่ายนะพี่ๆนะครับ ก็ดูนะครับ เนื้อหาโซนนี้คือยังไงนะครับ เป็นเนื้อเห็นไหมครับเนื้อตะกั่วนะครับเนาะเนื้อตะกั่วอาบทองแดงนะนี่นะครับเห็นไหมครับ นี่นะเห็นไหมครับ แล้วก็ธรรมชาติความเก่าของพระปี21เห็นไหมครับนะดู นี่นะครับ เนื้อตะกั่วอาบทองแดงนะครับเนาะถ้าคนที่เล่นเครื่องรางมานะครับจะต้องนึกภาพของคุดนะครับคุดหลวงพ่อเสงนะครับคุดหลวงพ่อเสงวัดบางนานะครับเนาะออกปี22นะครับเนาะเหมือนกันนะครับเนื้อตะกั่วอาบทองแดงนะครับอันนี้ปี21นะครับเนาะ นะครับ วิวัฒนาการสร้างพระในยุคนั้นนะครับ21กับ22เห็นไหมครับนะครับ ผมถึงบอกตลอดนะครับว่านะครับ ภาพจำนะครับเนาะภาพจำที่คนเล่นพระเยอะๆดูพระเยอะๆนะครับเนาะ นะครับมันจะได้เปรียบตรงนี้แหละนะครับผมนะ นี่นะครับ ก็ดูนะเนี่ยนะครับเนื้อหาเนี่ยโซนเนี้ยที่ผมบอกนะครับแท้ดูง่ายนะครับเนาะนะครับ เป็นเนี่ยเนื้อตะกั่วอาบทองแดงเห็นไหมครับ นี่นะครับเนาะ ดูเลขทรงเลขสองชัดนะเห็นไหมครับ นะครับ ก็นะครับ พระองค์เนี้ยนะครับพระสององค์เนี้ยนะครับผมได้มาก็เมื่อวานนะครับพอดีก็อย่างที่รู้กันนะครับเนาะคือจะปีใหม่แล้วนะครับเนาะจะปีใหม่แล้วผมก็เลย ไปไล่แวะตามบ้านที่เคยแบ่งปันเคยซื้อขายกันนะครับเนาะก็เพื่อนะครับ เพื่อได้เช่าซื้อขายกันนะครับเผื่อพวกพี่ๆลุงๆป้าๆอะไรเงี้ยเขาจะได้มีเงินไว้เติมน้ำมันไปเที่ยวปีใหม่กันนะครับคือเจตนารมณ์ผมอย่างนี้นะครับ ก็เลยไปก็เลยได้มานะครับผมนะ ครับ ก็คงจะครบแล้วนะครับผมไปมาครบแล้วนะครับเนาะก็พอได้ซื้อได้ช่วยค่าน้ำมันกันไปนะครับเนาะ นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็เลยมาทำคลิปนะครับ ก็บอกกันตรงๆนะครับกุมารทองของหลวงพ่อกวยเนี่ยนะครับผมทำคลิปมาพอสมควรนะครับแต่ก็ปิดไปหมดแล้วนะครับแล้วก็มีคนมาเม้นนะครับทั้งในช่อง YouTube นะครับหรือว่าทักมาใน LINE ในเฟซนะครับว่านะครับเนาะ เหมือนจะให้ผม คือทักมาขอเช่านะครับนะเหมือนหรือจะให้ผมแบบหาให้นะครับถ้าได้มาอีกก็ทักมานะอะไรอย่างนี้นะครับเนาะนะครับแต่สไตล์ผมนะครับเนาะเพราะ ผมขอมาลงช่อง YouTube นะครับเนาะเพราะผมเชื่อว่านะครับเนาะ พระทุกองค์เขาเลือกผู้ครอบครองนะครับผมนะ ก็ถือว่าเป็นดวงสมพงษ์กันละกันนะครับเนาะทำไมผมถึงไม่ซีเรียสที่ว่าเวลาใครให้ผมหาของให้ทำไมผมถึงแบบไม่ทักไปอะไรอย่างนี้นะครับเนาะเพราะผมคิดว่านะครับเนาะ ผมแบ่ง ผมแบ่งในราคาที่มันไม่ได้เวอร์วังอะนะครับผมไม่ได้เวอร์วังนะครับเนาะ คือไม่ต้องเวอร์วังคือพูดง่ายๆครับราคาผม มันพูดตรงๆนะครับมันขายที่ไหนก็ได้มันขายกับใครก็ได้ นะครับเพราะราคาผมไม่เวอร์นะครับผมไม่เคยเอาราคาใครมาอ้างนะครับเนาะเฮ้ยก็ดูดีคนนี้เขาขายเท่านี้ผมต้องขายเท่าเขาไม่ใช่นะครับเนาะไม่ใช่ครับนะครับการมีชื่อเสียงนะครับของเซียนใหญ่มือดังนะครับไปนั่งดูช่อง YouTube เขานะครับเขาถ่ายสมมุติเขาขายพระรุ่นนี้นะครับเนาะ เขาขายพระรุ่นนี้อยู่100,000นะครับคุณมีพระรุ่นเดียวกันนะครับเนาะคุณมีพระรุ่นเดียวกันคุณก็จะไปพูดกับใคร100,000นะครับนี่ อาจารย์บออาจารย์บางแคเขาขาย100,000จะขาย100,000ด้วย มันคุณว่ามันใช่อะครับมันไม่ได้นะครับเนาะคุณสำคัญตนผิดนะครับเพราะอะไร นะครับเขาขาย100,000ครับนะครับมันบวกกับ ชื่อเสียงเขาบวกกับมาตรฐานเขาที่เขาแบบขายมานมนานครับนะครับแล้วก็ชื่อเสียงเขาเวลาเขาซื้อเข้าถูกไหมครับ เขาก็ต้องซื้อเข้าให้สมชื่อเสียงเขาแล้วคุณไม่รู้คุณไม่มีตัวตนแล้วกันนะครับเวลาคุณได้มานะครับ มันอาจจะพระแท้นะผมไม่เถียงนะครับแต่คุณก็ไม่ได้ซื้อแพงเท่าเขาผมพูดถูกไหมครับ นะครับพูดง่ายๆครับเหมือนอาจารย์บอยอาจารย์โทนเวลาเขาถามซื้อพระคุณนะ คุณก็ต้องตั้งคุณก็ต้องตั้งการ์ดสูงอยู่แล้วคือถูกไหมครับคุณก็ต้องเปิดราคาสูงอยู่แล้วถูกไหมครับแต่ถ้าตาสีตาสามาถามก็แบ่งกันใช่ไหมครับตรงนี้ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ผมจะคิดนะ ผมจะให้ข้อเปรียบเทียบนะครับ เหมือนของบนห้างครับนะครับ กางเกงยีนกางเกงรีวายนะครับกางเกงแม็กกางเกงแรงเลอร์นะครับมันก็จะเป็นอีกราคาหนึ่ง คือถูกไหมครับ นะครับ มันเป็นแบรนด์เหมือนชื่อเสียงเซียนนั่นแหละนะครับสมมุติคุณมีเมียคุณทำงานโรงงานเย็บกางเกงยีนเป็นสมมุตินะครับ นะครับ คุณก็เย็บบ้างเหมือนเขาเลยนะครับแต่คุณจะขายเท่าเขาอะ คุณจะขายเท่าเขาอะ มันขายไม่ได้ครับ นะครับเพราะแบรนด์คุณมันไม่เท่าเขาไงครับนะครับคุณแบรนด์คุณมันไม่เท่าแม็กไม่เท่าแรงเลอร์อยู่แล้วเพราะมันเป็นของที่มันมีชื่อเสียงสั่งสมมายาวนานครับนะครับมันเป็นธรรมดาครับนะครับคือเราอยู่บนโลกความจริงนะครับผมก็เหมือนกันนะครับนะผมมีช่อง YouTube ผมก็ไม่ได้ถือว่าตัวเองดังนะครับผมก็เลยว่า ผมก็แบ่งปันตามสภาพที่ทุนผมได้มานะครับนะผมนี่แหละคือสาเหตุที่ว่าผม ไม่ซีเรียสที่ว่าผมต้องไปอันนั้นอันนี้ใครนะครับเพราะนะครับ เพราะราคาผม <coughs> มันจับต้องได้นะครับเพราะผมคิดว่ามันราคา ในโลกความเป็นจริงนะครับแต่มันก็ไม่ถึงขนาดถูกแบบ องค์300 3องค์พันอย่างนั้นก็ <laughs> ไม่ต้องมาทางนี้นะครับเนาะ นะครับมันก็เป็นราคาที่มันสมเหตุสมผลนะคุณพี่นะพูดกันตรงๆนะครับผมนะ ก็นะครับเนาะอันนี้ก็บอกกล่าวกันไปแล้วนะครับมา ดูแนวทางการเล่นหานะพี่นะ ครับ ก็ขออนุญาตนะครับเนาะองค์ที่ดูง่ายๆนะเห็นไหมครับตะกั่วอาบทองแดงนะครับเนาะเห็นไหมครับตรงเลข2นะครับเนาะ ออกบัตรออกใบได้นะครับผมเห็นไหมครับตะกั่วอาบทองแดงนะครับเลข2เห็นไหมครับนะ นี่นะครับพระรุ่นนี้นะครับออกปี21นะครับผมนะ นี่นะ เห็นไหมครับมีเลข2เห็นไหมครับเนาะตะกั่วอาบทองแดงนะครับเนาะ ก็ขออนุญาตเจ้าของภาพด้วยนะครับเนาะคนที่พระดูง่ายๆนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะออกบัตรออกใบได้นะครับเนาะตะกั่วอาบทองแดงนะครับผม นี่นะ นี่นะครับเนาะ แล้วก็เลข2ตรงพุงนะครับเนาะ คือเลข2นี่ผมก็ไม่แน่ใจว่า เขาหมายถึงอะไรนะครับหรือว่าปี21หรือยังไงนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยตรงพุงเห็นไหมครับเนาะ เนี่ย เห็นไหมครับ นี่นะพี่ๆนะ นะครับ นี่นะครับ ก็เนื้อหาผมบอกไปแล้วนะครับเนื้อตะกั่วทองแดงอย่างเงี้ยนะครับดูง่ายนะครับผมนะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับเนาะ อีกอย่างหนึ่งนะครับเนาะ กุมารทองรุ่นนี้นะครับเนาะ มีสองเนื้อนะครับมีทั้งเนื้ออย่างนี้นะครับแล้วก็เนื้อ เนี่ยเหมือนเนื้อทองเหลืองล้วนนะครับเนาะ มีเนื้อทั้งสองเนื้อนะครับเนาะ นะครับผมบอกกล่าวกันนะครับผมไม่ได้ห่วงไอ้คนที่ชอบสวดหรอกนะครับ ผมห่วงคนที่ไม่รู้ครับแล้วมีนะครับเนาะ นะครับบางคนไอ้ชอบสวดมันเห็นอย่างนี้มันก็ว่าอย่างนี้ไม่ดีนะมันเคยเห็นอย่างนี้มันก็ว่าอย่างนี้ไม่ดีนะครับผมให้ความรู้คนที่เป็นเจ้าของพระนะครับ ไอ้ที่สวดก็ช่างมันเถอะนะครับเดี๋ยววันหนึ่งมันก็ไปเจอต่อนะครับเนาะ นะครับ ก็คือนะครับเนาะ อยากให้รู้ว่านะครับเขามีสองเนื้อครับนะครับเขาไม่จำเป็นต้อง ไม่ว่าอันนั้นเก๊อันนี้แท้ไหมครับนะดูในหนังสือนะครับนี่นะมีสองเนื้อนะครับเห็นไหมครับ มีสองเนื้อนะครับผมนะมีทองเหลืองกับเนี่ยเนื้อเนี่ยตะกั่วทองแดงนะครับผมนะ นี่นะครับก็บอกกล่าวกันนะครับจะได้เป็นภูมิไวรัส จะได้เป็นภูมิคุ้มกันนะครับเนาะป้องกันไอ้พวกขี้สวดนะครับเนาะ <laughs> นะครับเนาะเก่งเหลือเกินนะครับแต่พูดตรงๆนะครับนะเซียนระดับประเทศผมใช่ไหมครับมีใครเคยเห็น <laughs> อาจารย์โทนอาจารย์บอยอาจารย์พจน์ไปนั่งสวดพระของคนอื่นในเฟซใน YouTube ไหมครับถูกไหมครับ นะครับคนเก่งเขาจริงๆเขาไม่ <laughs> อย่างนี้แหละครับนะเขาเอาเวลาไปทำมาหากินดีกว่านะครับเนาะเอาเวลาไปหาความรู้ดีกว่านะครับผม ประมาณนี้นะครับผมนะมาลงกล้องกันนะครับ ก็นะครับก็ทั้งสององค์นั่นแหละนะครับเนาะ เป็นกุมารทองนะครับหลวงพ่อกวยนะครับเนาะเนี่ยเนื้อหา เนื้อตะกั่วทองแดงเห็นไหมครับเนาะนี่ดู นะครับผมเนี่ย นี่นะครับ นี่นะตะกั่วทองแดง นี่เป็นไงพี่ ก็เนื้อหาโซนนี้ทั้งสององค์นะครับเนาะ นี่นะครับ นี่นะครับมาดูอีกองค์นะครับเนาะ เหมือนกันนะครับนะครับสวยเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับตะกั่วทองแดงนะครับแล้วดู สิ่งหนึ่งที่เขาหลอกกันไม่ได้นะความเก่านะครับเห็นไหมครับดูธรรมชาตินะครับ ตะกั่วอาบทองแดงนะไม่มีนะ เห็นไหมครับ กราฟไข่ต่างๆนะปี21นะครับก็ โอ้40-50 ปีเหมือนกันนะครับ67 21นะครับ40กว่าปีนะครับผมนะ ก็ครึ่งชีวิตคนนะครับผมนะนี่ ธรรมชาติความเก่าอะไรก็ต้องมีนะครับผม นี่นะ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็นะครับเนาะ <coughs> ก็ได้มา2องค์ก็เมื่อวานได้มา2องค์ก็ลงคลิป2องค์ไปเลยนะครับนะไม่ได้แบบ ไม่ได้ทอนไม่ได้ตัดอะไรนะครับเพราะพูดตรงๆนะครับเนาะ คือสายกุมารทองสายอะไรอย่างเงี้ยสายกุมารทองสาย คือผมไม่ได้เก็บอยู่แล้วนะครับพูดกันตรงๆนะครับนะเพราะผมถ้าหลวงพ่อกวยผมก็จะไปเก็บ ตะกรุดเก็บมีดท่านเก็บพระสมเด็จพระศิวลีอะไรอย่างเงี้ยผมจะไปเก็บอย่างนั้นนะครับคือมันไม่ใช่สายผมอยู่แล้วนะครับสายกุมารนะครับเนาะ แต่พอได้มาก็ ของดีนะได้มาเราก็มาลงคลิปนะครับแล้วก็ ถ้าถูกโฉลกอะไรกับใครก็ แบ่งปันกันไปก็แค่นั้นเองนะครับแต่ ถ้าหลวงพ่อกวยผมจะไปเก็บอย่างนั้นมากกว่านะครับเนาะนะครับ เพราะอย่างหนึ่งก็คือนะครับบ้านผม มีเด็กด้วยแหละนะครับมีลูกเล็กอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ เราไม่สะดวกที่จะ แบบดูแลอะไรอย่างนี้นะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมนะ ก็ไม่ได้ของหลวงพ่อกวยเดียวนะครับกุมารของหลวงพ่อตรงพ่อเต๋อะไรผมก็ไม่ได้เก็บนะคือไม่ได้ทั้งนั้นเลยนะครับเราไม่ได้สายเรานะครับเราก็พูดกันตรงๆนะครับเนาะได้มาก็เลยลงหมดเลยนะครับไม่มีกักไม่มีดึงนะครับผม นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆเช่นเคยนะครับเนาะ ที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเป็นกำลังใจให้กัน เสมอมานะครับเนาะแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับเนาะ ถ้าพอจะได้แนวทางพอจะได้ความรู้ในการดูพระเล่นพระสะสมพระนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ